สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคุณเป็กรถสวยครับ วันนี้ครับผมยังอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะครับ วันนี้ครับผมพามาชมรถ Toyota Altis ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้ครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ จะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตามที่แจ้งไปทางต้นคลิปนะครับ วันนี้ครับ พามาชมเจ้า Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับวิ่งไปแล้ว สองแสนห้าพัน กิโลนะครับ อาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ภายในเนี่ยครับ หรือว่าตัวเครื่องนะครับ ยังดูใหม่ใช้งานกันได้อีกยาวๆกันเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนดีกว่าครับ สำหรับทางด้านหน้านะครับ ก็สไตล์ Altis เลยครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ลากยาวนะครับ จากไฟทางด้านซ้ายถึงทางด้านขวาเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตรงกลางครับก็จะเป็นโลโก้แบรนด์หลักครับ Toyota นะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชุดระบายอากาศนะครับ สีดำนะครับ สวยงามมากๆครับ ตัวไฟนะครับ ตัวนี้ไฟนะครับ จะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ เรามาที่ด้านในตัวรถนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ด้านข้างประตูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ประตู สำหรับชุดแผงควบคุมทางด้านข้างนะครับ กระจกก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ก็จะเป็นแบบล็อกไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องนะครับสำหรับ ใส่ น้ำนะครับ แล้วก็ใส่อื่นได้ ร่องรอยการใช้งานปกติ ลำโพงนะครับ ทางด้านหน้าจะมีลำโพงทั้งหมด สี่จุด หลังอีก สองจุดครับ ตัวคอนโซลหน้าครับ ไฟ น้ำเงินนะครับ ตัดกับสีดำ ด้านข้างก็แอร์นะครับ ก็ เป็นแบบสีเบจตัดกับดำครับ สวยงามมากๆเลย ด้านข้าง มีชุดควบคุมกระจกพับข้างไฟฟ้า ตัวพวงมาลัยครับ ก็จะมีแผงควบคุมแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเสียงนะครับ ตรงนี้ครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ตัว ซี ดี นะครับ สามารถใส่ได้ เทสวิทยุหน่อยครับ อ่า เสียงดีครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ มาดูในส่วนของตัวแอร์ครับ ตัวแอร์ก็ปรับได้แบบสี่แบบนะครับ ตามจุดที่เราต้องการให้ลมออกครับ แผงจะเป็นแบบหมุนมือนะครับ ข้อดีก็คือ ทนทานครับ แล้วก็เสียยากครับ อันนี้ใช้งานง่าย ตัวแรงลมแอร์ครับ สำหรับเกียร์ครับ ก็จะเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบขั้นบันไดนะครับ ตัวนี้ขับสนุกครับ ใครที่กำลังมองหารถขนาดกลางนะครับ รถขนาดเล็กครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ด้วยราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถนะครับ Toyota Altis รุ่นนี้นะครับ ถูกกว่าออกห้างนะครับ สมัยออกห้างนี่ถูกกว่าเป็นครึ่งๆเลย ภายในเบาะนุ่มครับ สวยงาม สีเบจ เบาะสภาพยังดีนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย นั่งสบาย ตามยี่ห้อ Toyota อยู่แล้วครับ คอนโซลหน้าดำตัดเบจ ดูน่าใช้มากๆเลยนะครับ อันนี้พามารีวิวทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ แบบที่คนซื้อรถอยากเห็นครับ อ่า ด้านบน ไฟ สามารถเปิดไฟได้ครับ ไฟส่องแต่งหน้านะครับ เลื่อนด้านข้าง ปกติครับ ด้านบนก็เปิดไฟได้นะครับ ด้านหน้าคนขับก็มีเหมือนกัน รีวิวตรงๆครับ ไม่มีหมกเม็ดครับ สภาพปีนะครับ ไม่ไม่เคยกอ อันนี้ไม่สองแสนห้าพันครับ เหมือนจะเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเป็นปีเนี่ยก็ขับปีละประมาณ สองพัน ไปปลายถึง สามพัน กิโลเท่านั้นเอง เฉลี่ยต่อเดือนก็ สองพัน กว่ากิโลครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ อันนี้ มาดูเบาะทางด้านหลังกันบ้างครับ เบาะทางด้านหลังเนี่ยครับ โตโยต้านี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่านั่งสบายนะครับ นั่งสามคนสบายๆเลยนะครับ ขนาดกว้างขวางครับ เบาะนุ่มนะครับ สีเบจสวยงามดูกว้างขวางครับ ทางด้านบนนะครับ หลังคาตรงนี้ บุเอาไว้นะครับ ก็สภาพเดิมๆใหม่ๆ ไม่ได้มีรอยแบบดำเลอะเทอะอะไรปกติครับ สติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังครับ มาดูทางด้านหลังครับ ขอบมือจับนะครับ ก็ สีดำตัดเบจครับสวยงาม ด้านล่าง ช่องเก็บของเล็กน้อยๆครับ มีที่ใส่แก้วด้วยครับ ยางประตูครับ สภาพเดิมๆ ใช้งานได้อีกยาวๆครับ ด้านในกว้างขวางครับ นั่งสบายแน่นอนครับ สภาพปกติครับ ไม่มีรอยถลอก เยอะแยะอะไรนะครับ สภาพใช้งานปกติ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยครับ ตรงล็อกไม่ให้เด็กเปิดนะครับ ก็ยังอยู่ครบ โอเคครับ ไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ สำหรับทางด้านท้ายรถของ Toyota Altis นะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของ Toyota ครับ รถกลางของเขาครับ ใส่ได้ใส่ของได้เยอะมากๆเลยครับ ทั้งกว้างและลึกครับ ท่านใดที่ เล่นกีฬากอล์ฟนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้ครับ สองสามถุงเลย จักรยานพับได้ก็ใส่ได้นะครับ กระเป๋าก็ต้องมี สองสาม ใบนะครับ ใส่ได้สบายๆนะครับ ทางด้านในนะครับ แน่นอนนะครับ ตัว ยางและล้ออะไหล่นะครับ พร้อมเครื่องมือมีให้พร้อมนะครับ สังเกตว่าจะมีรอยทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆจากโรงงาน สีโครงรถนะครับ จากโรงงานนะครับ คันนี้นะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยน้ำท่วมครับ รับประกันโดยบริษัทเพชรยนต์นะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ การันตีในส่วนนี้ได้แน่นอนครับ ซื้อรถกับเราครับ มาที่เดียวจบครับ มีให้เลือกเยอะมากๆเลยครับ กว่า สี่ร้อย คันนะครับ ด้านบนนะครับ สภาพ เดิมๆครับ อันนี้ ใช้งานได้ปกติครับ ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่สภาพดีมากเลยครับ อันนี้ โอเคครับ ไปดูทางด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เหมาะกับใครนะครับ จริงๆครับ เหมาะสำหรับทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหารถที่อยู่ระหว่างราคา สามแสน ถึง สี่แสน บาทนะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ สีหายาก สีสวยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ไมล์นะครับ สองแสนห้าพัน กิโลนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ ผ่อน ยอดจัดนะครับ ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผ่อนต่อเดือนนะครับ ก็เต็มที่ก็ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับ ต่อเดือน สำหรับ แปดสิบสี่ งวดครับ และท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถนะครับ อาจจะเป็นรถใหม่ราคา หกเจ็ดแสน นะครับ รุ่นเล็กเดี๋ยวนี้ก็ราคาประมาณนั้นแล้วนะครับ อยากให้ลองพิจารณานะครับ มองรุ่นนี้คันนี้ดูนะครับ ราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ครับ สีนี้ครับ ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่ามาไวไปไวนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ หรือแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ ทางด้านล่างนี้ครับ หากท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ชมรีวิวรถคันอื่นๆนะครับ ติดตามได้นะครับ ที่ช่องคุณเป็กเพชรยนต์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจการรีวิวรถคันอื่นๆนะครับ ผมมีอัปเดตทุกวันนะครับ ติดตามได้นะครับ ที่ช่องคุณเป็กรถสวยนะครับ ยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ